สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาดูในแนวทาง เลขที่กำลังมาล่างณตอนนี้เนาะหลังจากที่ เราสรุปทางช่องเราสรุปให้ทั้งล่างแล้วก็บน แต่ว่าเราจะพามาดู ในแนวทางหรือว่าเลขที่กำลังมาสักนิดนึงเนาะก่อนที่เราจะนำเลขที่ ท่านผู้ชมชอบชื่นชอบเนาะไป เสี่ยงโชคเนาะ แต่ก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปดูก็เดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่องก่อน คำเตือนก็ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ คงจะเป็นไปไม่ได้นอกจากเลข 5 ตัวนี้เนาะเพราะว่าเราก็เคยให้ เลขพวกนี้ไปบ้างแล้ว แต่ก็ หลังจากที่เคยลงให้ก็ไม่ได้ลงให้อีกเนาะก็เดี๋ยวมาดูเลยว่าจะมีเลขอะไรบ้าง ตัวที่ 1 ก็ 0 1 4 6 9 ก็เป็นเลขทั้งหมด 5 ตัวเนาะ0 1 4 6 9 เลข 5 ตัวนี้จะ มา ล่างเนาะเป็นเลขที่กำลังมาล่าง ซึ่ง เริ่มมาตั้งแต่งวดวันที่ 1 เดือน 4 เนาะ1 2566 ซึ่งผลรางวัลของ วันที่ 4 ก็ ออกอยู่ที่ 99 ก็เข้าอยู่ที่ เลข 9 ทั้ง 2 ตัวเลย อันนี้ไม่ได้เป็นสูตรอะไรเนาะแต่ว่า เป็นการสังเกตว่าเลขที่มามีเลข 5 ตัวนี้จะมาได้ตั้งแต่งวดวันที่ 1 เดือน 4 ปี 66 งวดถัดมาออก 71 งวดถัดมาออก 71 ก็เข้าที่เลข 1 งวดถัดมาออก 65 เข้าที่เลข 6 งวดถัดมาออก 99 ก็เข้าทั้งเลข 9 งวดถัดมาออก09ก็เข้าทั้งเลข0และเลข9งวดถัดมาออก30เข้าเลข0งวดถัดมาออก16ก็เข้าเลข1และเลข6งวดถัดมาออก62ก็เข้าที่เลข6งวดถัดมาออก11ก็เข้าเลข1งวดถัดมาออก62เข้าที่เลข6งวดถัดมาไม่ใช่62แล้วก็67ก็จะเป็น67แต่ก็เข้าที่เลข6งวดถัดมาออก91ก็เข้าทั้งเลข9แล้วก็เลข1งวดถัดมาออก46เข้าเลข4แล้วก็เลข6งวดถัดมาออก66งวดถัดมาออก44ก็เข้าทั้งเลข4แล้วก็งวดถัดมาออก63ก็เข้าที่เลข6ถัดมาออก14เข้าเลข1แล้วก็เลข4แล้วก็งวดล่าสุดงวดล่าสุดออก91เข้าทั้งเลข9แล้วก็เลข1จะเป็นเลข5ตัวนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี0 1 4 6 9เลข5ตัวนี้เพราะว่าเลข5ตัวนี้สลับกันมาเริ่มออกมาตั้งแต่งวดวันที่1เดือน4ก็ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17อ้าว17งวดท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว17งวด เลข 5 ตัวนี้เข้ามาแล้วทั้งหมด 17 งวดเนาะก็ จะสลับกันมา ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่าในงวดวันที่ 16 ธันวานี้ จะมีมาให้เห็นไหม 01469 เลข 5 ตัวนี้ แต่ว่าในชุดสรุปล่างของเราเนาะ ให้เน้นไปที่เลข 4 แล้วก็เลข 9 เนาะ แล้วก็ให้เน้นไปที่หลัก 10 เนาะ ส่วนเน้นสุดก็น่าจะเป็นเลข 4 ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันในงวดวันที่ 16 ธันวาเนาะแต่ว่า เข้าเยอะมากเนาะสถิติทั้งหมดเลข 5 ตัวนี้สำหรับเลขล่างคือเข้าเยอะมาก 17 งวดติดนี่โอ้ สุดยอดเลย เนาะก็ ให้ท่านผู้ชม ไปประกอบในการตัดสินใจเนาะในการเสี่ยงโชคเนาะ ก็ สุดท้ายนี้แล้วก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็เอา เลขชุดนี้มาฝากท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ